สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมนี่ครับ พบพ้อกับบ่าวไทบ้านเมนูกับเมนูบ้านๆครับผมกับครัวเถียงนาครับ นี่ครับ เถียงนา บรรยากาศดีครับผมทุ่งไร่ทุ่งนา กับ สิเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับผม นี่ครับ มื้อฝนตกลิ้นครับพอดีฝนกำลังตกลิ้นครับ ได้บรรยากาศคัก พอดีมีเดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าติดกันบ่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพร้อมเดี๋ยวเฮ็ดเมนูก่อนครับ เดี๋ยวก็เอาไม้ไก่ก่อน นี่ครับเชฟไส้เพิ่น กำลังเฮ็ดเมนูอยู่ โอ้เชฟไส้เพิ่น ได้ อันนี้ครับทอด
ปลาโลมา
เป็นส้มตอนปลาชะโดครับผมผมคั่นไว้วันละผมคั่นส้มตอนครับผมส้มตอนปลาชะโด ครับทอด เชฟไส้ทอด
ทางสู้บ่มาปะ
มาบ้านปุ๋ยเขาอยู่บอกเพิ่นอยู่ นี่ครับจะมี หอย หอยเชอรี่หอยนาพร้อมครับ บ่ต้มครับผมสิอ่อมครับผมอ่อมต้องเบิ่ง เดี๋ยวต่อยก้นก่อนครับคือสิต่อยง่ายก็ต่อยหอยจูบอยู่ดอกมั้ง หอยนาหอยเชอรี่แหละครับสิอ่อมครับผม ใส่ผักกระแยงหอมๆ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อยก้นกันครับ นี่
เสียงอกบ่มาเลย ไปโรงเรียนนั่นโตเลย
เพิ่นไปมุดน้ำพร้อมเด้ช่วง หาป่า น้ำพัดสาดเต็มมาเห็น ครับต่อยก้นมาครับ ครับผักขะแยงสวยๆงามๆเลย นี่ครับ ต่อยก้นเรียบร้อยครับผม มันจังเข้าเนื้อเข้ารสครับผมก็เลยต่อยก้น กับผักขะแยงงามๆครับผม นี่ครับหน้าทงติดกันเพิ่นเกี่ยว เขาเกี่ยวเกี่ยวเขาได้ครับ เขาให้ไหมครับ โอ้นี่ครับเขาให้แต่ว่ามันงามโพดครับมันเลยล่ม ครับล่มเป็น นี่เลย เขาให้ ที่นี่เกี่ยวเขาแล้วก็สิปลูกอ้อยปลูกมันล่ะครับ เกี่ยว ฮะ โอ้ อืม อ๋อได้การเลยครับ เขาให้ว่ามันตายแรงฝนบ่ค่อยดีครับ โอ้นี่วะ มันก็บ่สมแล้วคันรถคันบักใหญ่เองเนาะ <laughs> นี่ครับรถไปไว้แต่เตรียมพร้อม ถ้าอยู่มีดอกหญ้านั่นเนาะ ว่าสิมาหอบไปให้งัวอีกินอยู่นี่
อันเดียวดีๆเนี่ยฝนมาตกวันนี้นะ
เออ
ต้องหอบกันเลยวันฝนตก
นี่ครับรถเกี่ยวข้าวเดี่ยวทรนงครับผม
แต่ว่ากันรถน้อยเขาเกี่ยว
โอ้พอดีผมสิมาหอบเชียงอันนี้ไปให้งัวครับผม ได้การเลยเดี๋ยวรถมาแก้วครับ เดี๋ยวเฮ็ดในอยู่ได้กินกินข้าวกันครับผม ออมหอย ก็ได้การด้วยนะครับ วานเขาให้ไว้เพราะว่าเขาเตรียมเฮ็ดพืชหมุนเวียนแหละครับ ที่นี่เกี่ยวเขาแล้วเขาก็ไถหุดเลยเตรียมดินปลูกอ้อยปลูกมันครับ อืม โอ้ ใหญ่ไว้แต่ว่าครับ ดูนะ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้เยอะยังหลายอยู่ครับเนี่ย เล่ๆเลยล่ะ พอดีปนเลยครับ พอดีออมเดี๋ยวจะจัดเมนูจากมือครับ เก็บบักพริกไป ใส่ตำบักหุ่งกันครับออมหอยกันครับ เออ นี่แหละ นี่เสียงเครื่องปั้นน้ำครับผม เดี๋ยวตำข้าวเบียร์ครับมาที่นี่ นี่เลยครับ เนี่ย ตำให้น้ำสูตรน้ำเข้มข้นเลยครับ ออมหอย อืม นี่ครับ น้ำเข้มข้นเลย ปลาร้าครับผม ชูรส เกลือ อืม คนดูๆครับ เดี๋ยวมันจะติดหม้อ อืม
มันตายตัวหางมันนี่เนาะ มันใจนี่รอหางมัน มันดินไว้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 ป่านเนี่ย ก่อนมันมีนะ
หอมมาแล้วครับ หอมมาแล้ว หอมผักกระแยงแล้วครับ
มี เห็นไหมมี
ครับ ใส่เบ็ดมือได้ปลาไหลสองตัวครับ ให้บ่าวใส่คั่วไว้ เฮ็ด
ตอนแรก
ตอนแรกครับผมไปจะย่างไปจะปิ้ง อืม หมักไว้ครับผม โอ้ยเนี่ย สุดยอดเลยครับ เด็ก นี่ครับผมสิหมักไว้เล็กน้อย หมักปลาไหล ไว้จะปิ้งจะย่างครับกับแก้มครับผม มีตำหุ่งครับ
เนื้ออีปูอะไรเนาะใช้ทานเลย มันใหญ่ๆมันออกกระโดดนี่ มันใหญ่มันออกกระโดดนี่คือว่า มันอยู่ที่ไหนเราบอกว่า ช่วงเขาเลี้ยง
โอ้ยหลักเขาบ่ได้ต้องการตัวใหญ่ต้องการตัว ก็จะก้อยแต่ซุปมันยังใหญ่อยู่เด้อ
เฮ้ย
มาก้อยมื้อ
เวียนนั่นปูวนนี่ไหม ที่บ่อยเข้ามาไหมว่าเทพนี่ไหม น้อยก็มีหลายผม ลูกมัน เก็บพอสองชั่วโมงเออถุงปุ๋ยยูเรียมาเลย เอาไม่ไรมาเสียบ
จ้า แนวกินเฮาคือสุดยอดเลยครับมื้อนี้เมนูบ้านๆอีกแล้วครับ
นวดปูทะเล
สุดยอดอีกแล้ว ขาดบ่ได้ครับคือตำบักหุ่งครับหรือเป็นแก้วครับผม ทอดปลาสมตอนครับผมทอด สมตอนปลาชะโด ออมหอยหน้าหอยเชอรี่ครับผม สุดหนักเข้มข้นเลย นี่นะครับเมนู มีฮอตหนึ่งหนึ่งปูหน้าครับผม ที่ทูแนวกินไหม
รอบบ้านเขาบ่ค่อยมีดอกมันใหญ่
นี่แหละครับก็เอิญเมนูบ้านๆครับผม
รุ่นน้อยมันดอก
เราใส่เป็นห่อมานำครับพร้อมครับครับผม แม่น รถเกี่ยวเกี่ยวเขาว่าไดครับฝนตกครับผม
ตา ตายแล้วรถโย
นี่ครับฝนตกลิ้นครับผม บรรยากาศดีครับ
เอาถึงวันที่สามสิบสอง
เอาเมียเซฟไซแบบที่จัดไหมครับ โอ้บ่าวแอบอกมากครับผม เพิ่นใจเพิ่นไปเฮ็ดไฟให้เฮียนบ่าวหอยคือ เดินสายไฟครับ บ่าวสู้กับบ่าวหนุ่ง ค่าอยากเวียกอยู่ครับบ่าวเด้ๆนี่เพิ่นเพิ่นติดงานเลยครับเด้อเพิ่น ไปเฮ็ดงานไป นำรถจกรถ
โอ้โห
แมคโครไปนำกระเจ้าพุ่นละครับ เพิ่นมีทีมงาน มีรถแมคโคร เพิ่นไปเรียนรู้ไปหัดขับล่ะครับ บ่าวเด็ บ่าวหอยเพิ่นก็ไป ไต่นั่นละ
เฮ็ด
หาเห็ด อืม ครับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ โอ้ นี่ครับ มีโอกาสก็มาได้ครับเด้อ มาส่งเกี่ยวเขาแห่งดีครับ <laughs> มาอ่าน เกี่ยวเขาซอยเนี่ย เขาเล่าซอยเนี่ยครับ
งูบืด
ช่วงหนึ่งหนูพร้อม ครับอ้อมเลย น้ำเข้มข้น หอมผักกระแยงครับผม น่ากินไหมหลายครับแก
สองคน
อืมครับแซ่บ
มึงมึงบอกมึงยังบอกเขามั้ย
ฮะ ไปละ
มึงยังบอก
เออ อยู่ไส
มึงกูตี ง่ายเนี่ย
ฮะ
มึงยังบอกมึงจ้องสร้างของมัน สร้างงานสร้างงานเขากินไหม มืองานไหม
โอ้โยทินบ่ ตายเป็นเด้อ
อืมแม่งสร้างงานกับแกมไหม
โอ้
มันยังก็ซื้ออีกหน่อยไหมคือน้องลุ่มห้องอยู่
เอาบักยุ่ง
อืม จาน โหจะเลยไปซื้อมากินเองเนาะอยู่ร้านค้า ทำงานแพง
เรียนรู้
เริ่มโคกมันกดละเศร้าเนาะกดนิดหน่อยเว้ยพวกกดละสิบบาทเนาะ
อืม อืมโอ้ข้าว ครับปูปูนึ่ง ปูหน้าหนึ่งครับ โอ้เดี๋ยวจะขึ้นผู้อยู่ครับ ครับเดี๋ยวปูว่าจะ เฮ็ดเมนูแล้วครับ
ก็คือนี่นะ
เออ
คือไอ้ที่มันอืมอืมนั่นแหละ
อืม อืม ขากับแซ่บ
ที่มีดูว่าดี
เออทอดก่อน
ฮะ
ทอดขึ้นหนึ่ง
อืม
มันคือมันดีเลยวะ โอ้วันทอดเนาะ
ทุกเหมือนยังรุ่นหน่อยเนี่ย
กินเบื้องกินเบื้องขาเลยครับ
ช่วง ปุ่น บดผลแล้วครับทุ่มใหญ่ออกมาบัดนี้ ออกมา มันเป็นห้องหน่อยๆเป็นห้องเงาไหม
อืม
หัวใจพวกสองมุ่งปุ๋ยยูเรียว่ากันเลย
เรากินแล้วเดี๋ยวคนไหนด้วยครับ ได้นะแซ่บ หามาถึงได้ขาน มันดีขนาด จะเสียงเดียวครับต้องเอาตาออกเลยครับเด้อ ไม่ได้กินเลยนะ
ไม่ค่อยปัง
อืม
มันหลุดไงมันกำเงี้ยกูนี้
อืม ครับ อืม
เอาไว้เป็นอะไรรู้ เฮ็ดไว้ยัง
อืม
ยังไง
บรรยากาศก็ได้ครับน้องกระจกเล่น หา ใส่เบรกเลยครับ บรรยากาศ ตรงไฮตรงหน้า ไปเบ็ด
พอดีคนลิ้น
อืม เนาะปูก็ได้กันว่า เอาใส่จัง หนึ่งเอาคือได้ครับแต่ว่าขาหามหามหมดทิมครับ มุมเลย มันพยาครับ อืม
ถ้าแบบว่า
ไปเอารถเนี่ย
ต้นกาด
อืม ร่างเสาที่ก่อน
อืมคนเขาเลี้ยงคุณ
บอก
อืมเพิ่มซุ้มหน่อยนี่ เขาจะบริญญาคุณกบเกียรตินั่งเหมือนเนาะ
เดี๋ยวหลังจัง
เสียเงินเราไปฟีดเขาจะเสียต้นๆอย่างเงี้ย เอิ้นกันรถเลยครับ เสียเลยพันหนึ่ง
เขาของกลางเนาะ
เขาจะบริญญาขายยายาขายยาไหม
อืม
กบทั้งบุญหลายผมเนี่ย เขายังถามผม ผมก็ยังไม่กินน้ำมันได้มันส่ง ต้องมาเดี๋ยวนั้นมันได้จริง
อืม
เพราะว่าใช้มือไปหาอีกบ่ ไม่ความไปได้ไป มาขายที่ไป
น้ำมัน กินเจียว ส่วนตอนปลาดูคักเกลือนครับผม
พี่ยังอยู่คนหน่อยครับ
อืม มันแบบจับ
แล้ว
แม่น เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ไล่มาแกงซิแพ็คขย่างอยู่ครับ มืออยู่ ขึ้นผู้ละ
ชิบรอบเราไปใช่ไหมเป็นไง
ห่างอยู่สมอยู่ นี่ครับหัวเต็มๆเลย
เรื่องกับกาวออก
กินเดี๋ยวมันจะกินยากหน่อยครับต้องเอาแกะตาเขาก่อน
โอ้ย
ซิมยัง ยังอีกด้วยครับเนี่ย
กินลูกชายปูนแล้ว กินกระดองมันมันเลยมันมันนี่
มันแล้ว จำเลย พักกันยากกันตัวเขาได้ปูมาสามนอเพิ่น ซิมบักปีไผ่ ญาติกันเนาะเอาตัวนั่นตัวนี้แยกกันนะ <laughs> กีไปที่นี่ เราจำกินแต่แซ่บเลย
มันจะกี่ห้องจำมือกัน คนนี้ต้องหามาเนาะเอาเกียร์ลงให้หน่อยใส่นี่บวกมัน
อืม โอ้ ยอด ยอดนี่กินยากอีหลีละ
เนี่ยคุ้มหมตาออก
นี่ครับร่วม ร่วมเมนูอีสานของแท้เลย
ยืมมันป่าเข้าเนี่ย
เดี๋ยวเจอ เนี่ย ปลาสะโดนี่แหละ หินบ่ ของแท้
เออมันแรงคุณละคนอะไรเบิร์ดเอ้ย
บอสโมเมนต์ของอีสานนะ ของทั่วไปอยู่อันนี้คือโดยกำเนิดเลยปูหน้าปูหอย อืมบาวไส้ เด็กกระดองปูจำแล้วครับ เนอะ ฮึบ
ยอด
ครับหัวใหญ่
ผู้สาวครับใช่ครับ
อืม
ต้องหลายแบบใจเกียร์ครับ
น้ำออมหอยครับหอมครับคุณยัง เลี้ยงเด้อทีมงาน หลายคนอยู่ครับเอาละกินข้าวแรงน้ำกันเออเด็กเมนูแซ่บ
รถไปทอดมัน เต็บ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 
โอ้สุดคักอีหลีครับมื้อนี้ เกินคำบรรยายเลยครับผม นี่ครับออมหอยในถ้วยนี่ผมจัดการเลย แซ่บอีหลีครับไม่ได้ไม่ได้โม้ครับผมเบาอีหลีเลยล่ะ ครับเมนูแซ่บๆเลยล่ะ คักๆแต่มันกินยากนิดนึงครับต้องเอาตาออก ออมหอยซีรีหอยหน้าครับผมเดี๋ยวปวดหัว นี่ครับ น้ำเข้มข้นเลยนะครับ ปูก็ได้การให้ดีเมื่อถึงจังหวะกับตำหุ่งตำหุ่งกระเบิด กับผมบรรยากาศก็ดีครับฝนตกลิ้นเนาะโอ้ย
ตัวคลิปรถเกี่ยวอย่าบริอย่าบริท่าละ
นี่ครับ อีกสองสามอาทิตย์อีกเดือนก็กลัวแล้วครับก็ได้เกี่ยวเขาแล้ว
รถเกี่ยวเขาตายแล้วอยู่นี่
ยินดีมีแห้งกันทุกคนครับร่ำรวย นี่แหละครับเดี๋ยว บ่าวไส้เพิ่น จัดเมนูต่ออยู่ครับ ตอนแรกพูดออกว่าเฮ็ดไว้ซื้อนี่ครับมีไก่ คั่วไปพร้อม ไว้ติ เพียรวมทีมทีมงานบ่าวไทบ้านแหละครับอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ